กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรักนะคะ อ่ะและลูกศิษย์ครูแจ่มในระดับชั้นป .สาม นะลูกเป็นไง เออ ตั้งใจเรียนป่ะเนี่ย อ่ะหรือไม่ตั้งใจแล้วฮะ ตั้งใจนะลูกทนอดทนอดทนอดทนใกล้ละใกล้ละ คุณครูอ่ะวันนี้ครูแจ่มจะมาสอนในวิชาสังคมนะลูกนะเช่นเคยเช่นเคยสาระที่สามเศรษฐศาสตร์นะคะ อ่ะตั้งใจนิดนึงลูกตั้งใจตั้งใจอดทนนักเรียนคิดว่านักเรียนบางคนก็ตั้งใจละ มีความอดทนสูงนะลูกนะเราจำเป็นนะลูกจำเป็นจำเป็นต้องครูแจ่มก็จำเป็นต้องมาเรียนมาสอนออนไลน์ นะนักเรียนก็มีความจำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์เพราะว่า โรคมันก็ลดสถิติมันก็คนป่วยก็ลดลงไหมหรือยังไม่ลดก็ต้องดูรายวันไปแต่คนตายมันก็ลดนะ นะคะเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องใส่ใจแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปนะคะและช่วงนี้คุณครูแต่ละท่าน ก็มาตกแต่งห้องเรียนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจดูว่าเออนักเรียนจะเปิดในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยพร้อมไหมทางกระทรวงก็ต้องมีหนังสือรับรองว่าเออพร้อมแล้วคุณครูเตรียมพร้อมอะไร อ่านักเรียนก็ต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็ฉีดยาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเข็มที่สองแล้วนะสถานที่ความสะอาดก็ต้องดูกันไปพนักงานภารโรงก็ เอาใจใส่นะ คุณครูและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะพร้อมพร้อมอยากเปิดแย่แล้วนะครูแจ่มอยากเปิดอยากเจอนักเรียน นะนักเรียนบางคนก็ทำงานตามหน้าที่ นะโดยผู้ปกครองไม่ต้องเคี่ยวเข็นไม่ต้องอะไรนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะดีเยี่ยมเลยแต่บางคนเนี่ยต้องต้องประกบ นะต้องประกบต้องคอยสอนต้องเดินต้องพูดต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่นานแล้วไม่นานแล้วลูกเพราะว่า ทางรัฐบาลหรือทางผู้รับผิดชอบเนี่ยเขาก็เข้มงวด นะให้โรคนี้มาให้อยู่กับไม่ไม่ไม่หมายความไม่ไม่ให้อยู่กับโรคนี้แต่ว่าป้องกันยังไง นะให้มีภูมิคุ้มกันอย่างไรนะคะเราจะได้เปิด แรกๆเราอาจจะมาเลขคู่เลขคี่ใช่ไหมคะเออแต่คุณครูไม่ต้องคู่คี่อะครูก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยสอนจนงงอะลูกเนี่ยสอนจนสอนจนสมองจะบวมอะ สอนจนบอกไม่ถูกอะลูกแต่เราต้องสู้เราต้องสู้นะคะ เพื่อความอยู่รอดของ ตัวเองเพื่อความอยู่รอดของสังคมเพื่อความอยู่รอดของโรงเรียนเพื่อดูแลนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เห็นใจท่านผู้ปกครองนะคะเหมือนกันครูแจ่มก็มีลูกมีหลานเหมือนเหมือนกันนะลูกตอนเนี้ยแต่สิ่งแรกก็คือครูแจ่มขอให้นักเรียนตั้งใจนะลูกนะอ่ะไปเลยลุย อ่ะ ครูแจ่มได้พูดเกี่ยวกับภาษีและการแข่งขันทางการค้าไปแล้วนะทีนี้มันนี้มาเพิ่มเติมกันนะเพิ่มเติมว่าการแข่งขันทางการค้าเป็นยังไง จะแข่งขันแบบไหนนะคะแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ร้านค้าใช่ไหมคะเออตั้งใจนะลูกตั้งใจอ่ะการแข่งขันทางการค้าโอ้แข่งขันกันยังไงนะไม่ใช่มันแข่งรถเนี่ยก็เหมือนกันแหละอะไรที่จัดลูกกลยุทธ์แต่ละที่อ่ะมันไม่เหมือนกันใช่ไหมแข่งขันในทางที่ดีดึงดูดลูกค้าไงทำง่ายอ่ะผู้ผลิตผู้ขายที่มีล่ะ ผู้ขายที่มี หลายรายจึงมีการแสวงหาวิธีการค้าขายสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น ได้กำไรมากที่สุด เออ ผู้ ผู้ผลิต ใช่ไหม เยอะเลย ผู้ขายก็มีหลายเจ้า มีการแสวงหาวิธีการค้าของสินค้าเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม ทุกคนก็หวังผลกำไรมากที่สุด อ่า แสดงว่าธุรกิจของตัวเองบรรลุใช่ไหม ร่ำรวย แต่ทำยังไงให้ลูกค้าพึงประสงค์ด้วย ลูกค้าก็ต้องได้รับความพึงพอใจด้วยใช่ไหมลูก เออ การแข่งขันทางการค้ามีอะไรอีก สินค้ามีการแข่งขันทางด้านราคา เอาราคาก่อนเลยนะ ราคาแพงไปไหม เออ ราคาถูก เออ แต่ของไม่มีคุณภาพหรือเปล่า หรือปริมาณน้อยไป อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาคุณภาพปริมาณต้องสมดุลกันใช่ไหมคะ อ่า การแข่งขันนะ แข่งขันราคาไม่สูง คุณภาพดี ปริมาณเยอะ เออ มันต้อง มันผู้บริโภคต้องได้รับความพึงพอใจด้วย ทำให้สินค้ามีราคาลดลง อ่า ลดลง เราก็จ่ายน้อย ส่งผลดีต่อผู้บริโภคแน่นอน คุณภาพก็ดี ปริมาณก็เยอะ ใช่ไหมลูก อ่า ที่สามารถเลือกซื้อสินค้าตามราคาและคุณภาพที่ตนเองต้องการนะ ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้การดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีการต่างๆ การลดราคา ลดราคาสินค้าไง ของดีมีคุณภาพแต่ราคาก็ไม่สูงใช่ไหมลูก เออ อันนี้ก็คือการลดราคาใช่ไหมคะ อ่า เช่น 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 เสื้อตัวนี้เหมือนกันไหม เสื้อกันหนาวเหมือนกันไหมลูก เหมือนกัน แต่ร้านนี้เขาบอก ไอ้ตัวนี้เขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ร้อยหนึ่ง เท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง ลดหกสิบ ก็ซื้อแค่จ่ายแค่สี่สิบใช่ไหมลูก ปสามคิดเป็นยัง ปสามคิดเป็นยัง อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ลดสามสิบ เออ ต้องจ่ายเท่าไหร่อะลูก เจ็ดสิบใช่ไหม อ้าว ด้านนี้จ่าย นักเรียนคิดว่าร้านไหนดีอะ การดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีการต่างๆ อันนี้ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลด สามสิบ อ่า ถ้าเป็นนักเรียน ถ้าครูแจ่ม ครูแจ่มซื้อตัวไหน ครูแจ่มซื้อตัวนี้ สี่สิบบาท อ่า แต่ตัวขวามือนี้จะต้องทำไม เจ็ดสิบบาท อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าซื้อตัวไหนดีนะคะ ลดราคา ใช่ไหมลูก เอาราคาที่ถูกที่สุดใช่ไหม แต่คุณภาพเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ การดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีการต่างๆ เพิ่มการเพิ่มคุณค่าอาหาร อันนี้อาหารนะลูก อาหารแล้วนะ ของกินนะนะ ของกินนะนะ น้ำลายไหลแล้ว อ่า ดูอาหารอันนี้เหมือนกันไหม เหมือนกัน เพิ่มคุณภาพอาหาร แต่กล่องนี้เขาบอกว่า อันนี้ซื้ออะไรกล่องนี้มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วมีวิตามินซีด้วย อ่า ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนที่ว่านักเรียนซื้อตรงไหนในเมื่อราคาเท่ากัน อ่า นักเรียนเอาของที่อยู่ขวามือใช่ไหม เพิ่มคุณค่าทางอาหาร อันนี้มี บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็วิตามินซีใช่ไหมลูก โอเค โอเคนะคะ เอานี้เพิ่มปริมาณ การดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีการต่างๆ แต่เพิ่มปริมาณแสดงต้องมากใช่ไหม ปริมาณ ปริมาณ เอาดูซิเนี่ย ไข่ ไข่ ไข่ดาว เหมือนกันทุกอย่าง แต่ไข่ดาวด้านนี้ ด้านนี้มีไข่ดาวสองฟอง ด้านนี้ฟองเดียว ด้านนี้มีไส้กรอกสองชิ้นสองอัน ด้านนี้มีสาม เออ นักเรียนวิเคราะห์ซื้ออันไหนที่มีปริมาณมากขึ้น ที่เพิ่มปริมาณมาก นักเรียนต้องซื้อด้านขวามือใช่ไหมคะ อ่า ดูสังเกตได้ดีนะ ผู้บริโภคต้องฉลาด ต้องฉลาดด้วย อ่ะ ทีนี้มาดู ให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ อันนี้ครูไปทำพวก พวกคิดวิเคราะห์ได้ทั้งเรียนมาเนี่ย ให้นักเรียนมีวิเคราะห์ในร้านค้าหรือนักเรียนไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ในคะแนนคิดวิเคราะห์ได้เลย สถานการณ์ที่กำหนดเกี่ยวกับการขายใช่ไหม ผลไม้ร้านค้ามีสองร้านใช่ไหมลูก ร้านที่หนึ่งกับร้านที่สอง เอาร้านที่หนึ่ง ราคาผลไม้เห็นไหม อ่า ส้ม ส้มหกสิบบาท อ่า ส้มหกสิบบาท แตงโม แตงโมสามสิบบาท สามสิบบาท เงาะสามสิบบาท ฝั่งนี้เงาะสามสิบห้า ทุเรียนกิโลละแปดสิบ อ่า ด้านนี้ทุเรียนโลละแปดสิบห้า มังคุด อ่า เจ็ดสิบห้าบาท เอาร้านที่หนึ่งกับร้านที่สอง เอานักเรียนดูนะลูกนะ ให้นักเรียนผู้บริโภคเลือกซื้อผลไม้ที่มีราคาผลไม้เท่ากันอย่างไร อ่า นักเรียนดูนักเรียนจะซื้อร้านไหน อ่า ดูส้ม ส้ม ส้มเท่าไหร่ หกสิบ แตงโม แตงโมเท่าไหร่ อ่า แตงโมเท่ากันใช่ไหม เออ ราคาเท่ากัน โอเค โอเคนะคะ อ่า คำตอบซื้อจากร้านที่มีคุณภาพสินค้าสดใหม่ ไม่เน่า ไม่เน่า เออ ต้องมองด้วยนะ บางอย่างมองข้างนอกผิวพรรณสดใส แตงโมก็ดูมันแดงใช่ไหม เออ ดูแล้วแดง ดูแล้วสะอาดสะอ้านไม่เน่านะคะ ถ้าสีมันแดงก็ดูยังไง สีมันก็ดึงดูดอยู่แล้วใช่ไหมลูก แต่พอชิมแล้วบางลูกมันหวานหวาน บางลูกไม่แดงแต่มันหวานก็มีนะ ของแบบนี้นักเรียน เออ บางคนแตงโมซื้อไปนักเรียน ถ้าครูจำซื้อนะครูจำให้เขาผ่าเลย แต่ถ้าเราไปเก็บไว้อะมันเก็บไม่ได้ นอกจากใส่ ใส่ตู้เย็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นของบางอย่างเนี่ยดูข้างในไม่เห็นนะ ถ้านักเรียนต้องการซื้อทุเรียน นักเรียนจะซื้อจากร้านใด เพราะเหตุใด อ่ะ อย่างทุเรียนเนี่ย หนึ่งเราต้องดูว่ามันจะ อ่า โลละแปดสิบบาท ทางด้านนี้เก้าสิบห้าบาท นักเรียนซื้อร้านไหนดี ร้านหนึ่ง ร้านสอง อ่า ต้องดูก่อนว่าทุเรียนมันสุกหรือยัง หรือว่าแก่ไหม เออ นักเรียนต้องดูนะคะ ต้องดูด้วย ถ้าเราดูราคาถูก แต่ของไม่ดี เราก็ เราก็ต้องฉลาด อันนี้ราคา เก้าสิบห้า แต่มันอาจจะลูกมันสวยนะ อันนี้พันธุ์เดียวกันนะ หมอนทองก็ต้องหมอนทองเหมือนกันนะคะ ชะนีก็ต้องชะนีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการซื้อ ถ้านักเรียนต้องการซื้อทุเรียน นักเรียนจะซื้อร้านใด เพราะเหตุใด อันนี้ใช้เหตุผลวิเคราะห์เอาเองนะคะ อ่ะทีนี้อู้น่ากินไหมน่ากินมากเลยเนาะ เออไม่สวยจ้ะนักเรียน มันแพงนะทุเรียนยัง ชาวสวนเนี่ยก็ทำยังไงมันก็ดีหมดเนาะ อร่อยอร่อย ร้านที่หนึ่งเพราะราคาทุเรียนถูกกว่าร้านที่สองใช่ไหมคะเอออันนี้เราก็ถูก ถูกแต่ต้องดีด้วยนะ บางทีแพงแต่รสชาติมันแล้วแต่นะคะต้องดูชนิดของทุเรียนด้วย อ่าเพราะฉะนั้นการคิดวิเคราะห์อ่าถ้ามังคุดร้านที่สองราขายดีมากร้านที่หนึ่งควรปฏิบัติอย่างไรอ่ามังคุดอันนี้มีแต่ร้านที่สองใช่ไหม มังคุดนักเรียนมันก็ดูยากนะ กิโลละเจ็ดสิบห้าบาทนี่มันก็มันก็สูงแหละใช่ไหมมังคุดนี่พอปอกแล้วมันจะสวยใช่ไหมปอกแล้วมันจะขาวสะอาดเลยน่ากินใช่ไหมเออไหม เนี่ยมังคุดมันมองไม่เห็นนะนักเรียนแล้วเราปอกไว้นานๆก็ไม่ได้ นะแต่บางร้านซื้อแล้วก็รับรองคุณภาพนะ อันนี้ครูบางเจ้านี่เขารู้เลยว่าเจ้านี้ผลไม้เป็นยังไงยังไงก็รับรองคุณภาพนะคะ อ่าทีนี้ถ้าต้องการนำมังคุดมาขายอ่านักเรียนดูพอปอกแล้วสีมันจะขาวสวยแล้วแล้วกลีบมันจะเท่าเท่าเท่ากันนะ เล็กมากไม่ได้ก้องกลางๆใช่ไหมลูก อ่าทีนี้ร้านที่หนึ่งอยากขายมังคุดร้านที่สองควรปฏิบัติอย่างไรก็เช่นกันนักเรียน ตัวอย่างคำตอบตั้งราคาของมังคุดให้ถูกกว่าร้านที่สองนะคะร้านที่สองแต่ว่าคุณภาพนั้นจะต้องดีด้วยไม่ใช่ปอกแล้วมันดูแล้วข้างในมันมีอะไรนะมันแข็งอ่ะมันสุกไม่เต็มที่ นะคะเนี่ยน่ากินมากเลยเห็นปะ มังคุดนี่ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะ ถ้านักเรียนว่าค้าขายลักษณะของการลดราคาสินค้าให้ต่ำกว่าร้านอื่นควรดึงดูดลูกค้าอย่างไรเรียกว่าอะไรนะคะดูให้ดี อันนี้คือการการแข่งขันนะคะ อ่ะความสำคัญของการแข่งขันทางการค้า มีความสำคัญอะไรบ้าง ผู้ขายผู้ขายคือเจ้าของผู้ขายก็คือแม่ค้าผู้ขายเกิดการ วางกลยุทธ์ในการขาย เพื่อให้ตนขายสินค้าดีกว่าร้านค้าอื่นๆนะคือความสำคัญนะลูกนะ ต่อไปผู้บริโภคสามารถเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ นะก่อนซื้อได้นะคะอันนี้ผู้บริโภคก็คือเราเหมือนกันผู้ขายก็คือแม่ค้า ต่อไปสินค้าและบริการมีหลายชนิด สินค้าและบริการมีหลายชนิดทำไงต่อ ผู้ขายเลือก ผู้ขาย ผู้ขายต้องขายสินค้าในราคาที่ผู้ซื้อสามารถจับต้องได้แล้วก็มีกลยุทธ์ในการขายเพื่อ สินค้าขายได้ดีกว่าร้านอื่นนะคะ ต่อไปอันนี้คือความสำคัญของการแข่งขันทางการค้านะคะ มีสี่ข้อนักเรียนดูให้ดีนะลูก อ่ะทีนี้ผลกระทบเป็นไง การแข่งขันทางการค้า ผลกระทบ ผลกระทบ ผลกระทบทางการค้า การแข่งขันและผลกระทบมีอะไรบ้าง อ่ะสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลงของมนุษย์รู้จักแต่ใช้ไม่รู้จักรักษาใช่ไหม สภาพแวดล้อมรู้จักใช้อย่างเดียว สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เพราะมนุษย์รู้จักแต่ใช้ ไม่รู้จักรักษาใช่ไหมลูก สินค้าที่ใช้ สินค้าที่ใช้ผลิตหรือผู้ขายนำมาขายไม่มีคุณภาพเพราะต้องลดต้นทุนในการผลิตนะ ผู้บริโภคไม่ได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพตามความต้องการ และสูญเสียเงินเกินความจำเป็นนะคะ นี่คือผลกระทบนะลูก อ่ะผลกระทบทรัพยากรลดลง จากการนำทรัพยากรมาใช้เกินความจำเป็นใช่ไหมคะ อันแรกก็คือสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม อันที่สองสินค้าที่ใช้ผลิตกับผู้ขายไม่มีคุณภาพ อันที่สามผู้บริโภคไม่ได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ข้อที่สี่ทรัพยากรลดลงจากการนำทรัพยากรมาใช้เกินความจำเป็น โอเคไหม อันนี้เป็นผลกระทบจากการแข่งขันทางการค้านะลูก อ่ะ แนวทาง แนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบของการแข่งขันทางการค้า ผู้ผลิตหรือผู้ขาย อ่า แม่ค้านะ เจ้าของนะ ควรตระหนักถึงการนำทรัพยากรมาใช้ในการผลิต โดยก่อนจะนำมาใช้ต้องมีการวางแผนให้เป็นระบบ โดยไม่ โดยไม่ให้ทรัพยากรที่นำมาใช้สูญเปล่า เออ และผู้ขายต้องนำสินค้าที่มีคุณภาพมาขายให้กับผู้บริโภคใช่ไหมคะ เออ ผู้ขายกับผู้บริโภค และกำหนดราคาให้เหมาะสมนะ ทุกอย่างมันอยู่ในองค์กรมันอยู่แล้ว อยู่ความกลยุทธ์ทุกอย่างมันอยู่ในนี้ และไม่ให้ผู้ขายและผู้บริโภคเดือดร้อนนะคะ ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่าย ผู้ขายก็ต้องมีกำไร ผู้บริโภคก็ได้รับความพึงพอใจต่างจากคุณภาพปริมาณนะ นะคะ ทั้งคุณภาพทั้งปริมาณ พึงพอใจของผู้ได้รับบริการคือผู้บริโภคนะคะ อ่า สรุปทางการค้า การแข่งขันทางการค้า สรุปนะคะ สรุปการแข่งขันทางการค้า สรุปการแข่งขันทางการค้าทำให้ผู้ซื้อได้สินค้าที่หลากหลาย มีคุณภาพนะคะ ราคาเหมาะสมนะ สรุปการแข่งขันทางการค้า ผู้ซื้อ อ่า ได้สินค้าที่หลากหลาย อ่า เนี่ย ได้สินค้าที่พึงพอใจใช่ไหม ได้คุณภาพข้อสอง ราคาข้อสาม แค่สามข้อนี้ก็ความพึงพอใจก็โอเคแล้ว ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ต่อไปการบ้าน อ่าดูนักเรียน ดูเลยนะจ๊ะ ร้อยเก้าห้าลูกร้อยเก้าห้าเปิดร้อยเก้าห้าอย่านั่งเล่นอย่านั่งเล่นใครที่เล่นอยู่หยิบหนังสือขึ้นมาครูแจ่มหยิบแล้วนะครูแจ่มหยิบแล้วนะ หยิบนะลูกร้อยเก้าห้า หยิบนะหยิบนะใครยังนั่งเล่นอยู่นะ ใครนั่งเล่นกูโกรธนะกูโป้งกูรู้แล้วเนี่ย อ่านักเรียนดูอุ้ยแม่ค้าหน้ามันกูแจ่มเปล่าดูดิแม่ค้าโอ้แม่ค้าสวย ร้านที่หนึ่ง ร้านผลไม้นักเรียนดู ร้านผลไม้ทั้งสองร้านขายผลไม้อะไรเหมือนกันเอานักเรียนมองนะดูพ่อค้าแม่ค้าขายนะคะร้อยเก้าสิบห้าถึงร้อยเก้าสิบเจ็ดนักเรียนก็ทำเองไปตามสภาพร้อยเก้าสิบหกเก้าสิบหกนักเรียนมีผล นักเรียนวางแผนการ ขายผลไม้ในร้านค้านักเรียนดูนะลูก เนี่ยราคาส้มเท่าไหร่เท่าไหร่นักเรียนก็ดูดูเองไม่ยากไม่ยากมีส้มมีชมพู่มีเงาะ แตงโมน้อยหน่ามังคุดอ่านักเรียนก็ตอบคำถามให้สอดคล้องกับโจทย์นะคะตอบคำถามให้สอดคล้องกับโจทย์ร้อยเก้าสิบแปด ร้อยเก้าสิบแปดเป็นช้อย นะภาษีครูแจ่มก็สอนไปแล้ว นะคะร้อยเก้าสิบแปดร้อยเก้าสิบเก้าหน่วยงานที่สี่ก็เป็นการทดสอบ เป็นการทดสอบ หลังเรียนใช่ไหมคะเออเรื่องภาษีเรื่องการจัดสรรภาษีดูในนี้หมดเลยลูกบุคคลใดต้องเสียภาษีใช่ไหมคะทำให้หมดเลยลูกโอเคนะสำหรับวันนี้ครูแจ่มศรีก็ได้สอนเกี่ยวกับการแข่งขันทางการค้านะลูกในวิชาเศรษฐศาสตร์แล้วก็ขอฝาก คำถามท้ายบทก็คือเหมือนกับหลังเรียนนักเรียนแล้วใกล้ๆสอบเราก็มาทบทวน ติวกันก่อนสอบอีกครั้งหนึ่งและนักเรียนก็ส่งมาเป็นเรื่องปกติต้องทำนะลูกนะไม่ยากเลยสำหรับครูแจ่มศรีวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ